ปาโธ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามาใกล้มาทัดเป็นเวลาเวลาหล่นนาน มาพบพ่อตบบาทที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะปาโธ่ เฮ็ดอ่องย่องอยู่พี่น้องเอ้ยทรงเฮือนของเราให้ก็นกสิบินขึ้นเทิงฟ้าเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าแปลกหูแปลกตารูปทรง ยังบ่เคยเห็นมาก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าดีมุกดีใจนำทางเอื้อยและน้องปูปลานะน้ำ อ่าได้เฮือนแบบรูปทรงยังบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ฮ้อนอบอ้าวขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เอ่อหิวหมักเตงโมมาให้เราจนหมักเตงโมจนสิสุก เนาะ ฮ้อนอบอ้าวคักแน่อีหลี โอ้พี่น้องเอ้ยครีมเฮ็ดมิดจีดีอยู่แท้อันนี้เนาะบ่แม่นเพิ่นไป กับบ้านกับซองเบิดเด้อบ่พี่น้องเอ้ยทางสร้างทางอันนั้นเฮา เนาะ เอ้ากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเด้อ พบเจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังบ่ได้เข้ามา เป็นอาทิตย์นะพี่น้องเอ้ย เฮ้อ
แต่แต่
บ่
เบิ่งได้เอื้อนาเสียมาเลยนี่ดำมาเลยเนี่ย
บ่
แพ้เครื่องไอ้สมางอ่ะ
อ
เสียมาเลยน้องนี่เออเฮ็ดได้สิแก้ได้นี่
ื ม ใส่ใส่ใส่เบิ่งสิแก้ให้เบิ่งหั่น
นี่เบิ่งล่ะ ดำเลยอ่ะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี <laughs> ร้อย
<laughs> เออ
ตายแล้วแบบนี้เนาะมันสิเฮ็ดได้ค่ะนี่
อื มสบายดีสบายดีเอาเอาเอานี่หมักแตงโมเอาไว้ถ่าเด้อ
แพ้มัน อันนั้นแพ้จะคือมันตายแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
งานเนาะ
อ่าใส่ปดแว่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหน้าเอ้ยเพิ่นคักซ้ำอันนี้เนาะเบิ่งอยู่ห่า
ดูหนังจันน่ะ
อ่าไปเฮ็ดเป็นหยังอันหน้านี่
เสียมาเลยฮะ โม่มันท่าที่มันเลอะมาเลยฮะ
โอ้เอ้ยไปทาครีมหยังอันนี้
ตา น้องที่แบบว่าเอื้อยเคยใส่แล้วบ่มีได้ล่ะ
โอ
แล้วไป้ซื้อทหารนี่
มาใส่แล้ว
ดำมาเลยอือ
หน้าอันโอ้เพิ่นหน้าแพ้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมัน
เสียความงามเออความงามเลยบ่
โอ
ตายแล้วเห็นได้ละ
้จักว่าแข้งเลดลายไปจักเอ้ย
บ่บ่ได้แข่งบ่ได้ดอก
เอ
แล้วโดนจะเห็นมันแข็งเนาะฐานน่ะ
อโดยโดยพี่พี่น้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่น สบายดีเนาะได้ห่มส้นบาดนี้เนาะมานั่งสว่างเสวยอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าว <laughs> เป็นจังไดเป็นคือหัวแล้วบาดนี้เหรอ
มาแล้ว
บ่คือหัว
หน้าดำและอายอย่าง
บ่บ่อายบ่อายบ่อาย
ใครมากก็อัด
อืมพี่น้อง
ไปไปได้นั่นคือว่า
เอ่อหาครีมมาให้เอ้ยเพิ่นใช้ไม้ก่อนสบาดนี้เนาะ บ่ได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
อืมเท่าไหร่เนาะตา
อืม
จะได้หน้าตัวเองเนาะ
เอ่อ ได้อันเอาบ่ครีมน้ำอันน้ำเบาเตียงแต่บ่แพงเด้เอ้ย หน้าขาวได้ตัวน่ะ
จ่ายบ่จะมีเงินบ่นะมีเงินได้ล่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวสิซื้ออันมาฝากเด้อบ่ได้เด้อ เนาะ
เคยเคยใส่เหลืองๆอะนะล่ะ
อ่า อืม
เม็ดมาใส่แบบนี้เด้อเบิ่งได้ได้
อืมเอามาเบิ่งอยู่หั่นอันน่ะ อันน่ะแบบมันน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสียความงาม
กินข้าวแล้วบ่อีนาง บ่ ฮะ
เจ็บคอ
เจ็บคอกินของหวานหลายไปจัก
กินน้ำอ่อนมัดมือวัน
แหมบ่ <laughs> เอ่อทางพอสร้างเพิ่นกลับบ้านแต่โดนแล้วบ่นี่
หาหกมือแล้ว
อืมเฮ็ดอ่าต้องย่องอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะได้แต่โครงหลังคาแล้วก็เอาดินเอารอนเข้าเรียบร้อยเบิดแล้วอันนี้เนาะเอ่อรู้สึกว่าใส่ไดบ่มื้อน่ะคือเห็นไดใส่แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ฟ้า
ไม่ได้ไล่ดอกหน้าน้องจะบอก
บ่ต้องโยมบัดนี้เนาะ
จัด
เอ่อยังบ่ได้มาน้ำบ่นี่
รุดเลยเลยเออเขาไม่ได้บอกเนาะเอ้ยเช็ดบ่เป็นนะนี่จานนี่
อืมใช้
นี่
โอ้ใส่ตัวนี้บ่อันว่าที่เอื้อยอันนั้นอยู่นี่นะ
เออดำเลยบ่ได้
โอ้เป็นครีมอันมาจากอันจีนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นภาษาจีน
จีนเนาะอืมบ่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 ถือเนาะล่ะ
โอ้
เดี๋ยวซื้อใหม่ก็ยังมีเงินถามขอถามก่อน
ถือยังใจต่อ
อืมเป็นนี่ได้ทานเฮาได้อยู่บ่
ถามนะ สิได้อยู่สิบสอบฮะ
ทรง ทรงสิเป็นแต่ได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ
ได้อยู่แต่เออ
อ สิบสอบก็เอาสิบสอบก่อนก็ได้เนาะบ่เป็นหยัง
เออจะพามืออื่นก็จะกวาดเมื่อน่ะ
อืมเจ้าตากแดดเอ้ยเอ้ยมันแดดแห้งเด้
กวาดได้ได้แล้วหา บ่ครีมนี่ถ้าครีมผิดนี่
เออ
แต่เก่ากันสิง
แต่เก่าก็ตากแดดอยู่บ่ได้เป็นหยังเนาะ
อืมตากแดดบ่เป็นหยังหน้าบักงามๆเออเสียดายน้องเออเพื่อสิขึ้นได้น่ะ
อืม ห่านพี่น้องเอ้ย
เสียดายเด้อล่ะ
เฮ็ดดีได้สบายนี่
อย่ามันโดนนะ
<laughs>
ยังบ่ทันมีเงินยังมันเฮ็ดใหม่
เออกินข้าวแล้วบ่เอ้ยกินกับหยังมื้อนี้
กินกับแจ่วพริกอะไรอืม
แจ่วพริกมื้อนี้
เออแจ่ว
โอ้
กับผักกระเมียนเด้อล่ะบ่ได้ไปไสเด้
พี่น้อง เออเป็นนี่ได้จากอันสร้างเพิ่นคือเฮ็ดมิตรดีสมอยสมีอยู่
เออพูดมันยังอึกกระทึกนึงนองอย่าว่าไปเฮ็ดหยังพุ่นอยู่หลุมบ่ได้จาน
โอ้
พุ่นพุ่นลงหลุมพุ่น
โอ้เพิ่นไปเฮือนเบาเสียงเพิ่นบ่
โดยแม่นว่ามาปาเครื่องอยู่นี่นอนนี่ได้นี่
ไปอันว่า อืมเพิ่นนอนอยู่นี่
โดย
แต่ว่าเฮือนเจ้านี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดต่อบ่
บ่บ่จักนางเหิมดอก
เพิ่นว่าลุงลุงเฮิมว่าจังใดเกาะ
บ่จัก
เบิดงบแล้วบ่
ถามต้องถามนางผู้บาเด้
อื
ของข่อยสิบ่สะหยังได้น้องเอื้อยเฮ็ดเอื้อยเฮ็ดแต่เวียกเด้
ม เออบ่ฮู้บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
มีแต่ผู้ป้าว่าเฮ็ด โดยล่ะ
อ่าเดี๋ยวสิถามทางลุงเฮิมอีกก่อนพี่น้องว่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะอันนี้คือได้สำนี้บ่พี่น้องเอ้ยเบิดแล้วบ่งบเนาะเอ่อใบประตงประตูหรือว่าวงกงวงกบเอ่อมีครบเบิดแล้วบ่เนาะเออโต
เนาะเอื้อยก็บ่ฮู้เด้ล่ะ มาที่ผู้ปามนั่งพี่ดีไปอยู่หยังนานฮ้อนนั่น
<laughs> โดยน้องหล่ามาพี่อ้ายสิถามมึง
เออพี่ได้ให้ถามนี่มาที่ก่อนแหละขอประจักษ์นั่งน้องจานเอื้อยปลูกผักบุเมียงดูบ่เต็มหมดเลยว่าทีมันเนี่ย
อืม อืม
อืมเอื้อยบูยังได้มีแต่นางผู้ปา
<laughs> ตั้งแต่มื้อนั้นผู้พี่น้องเอ้ยที่ว่า
โดยดนแล้วเนาะ
เอ่อที่ว่าจันทร์พาเพิ่นไปเซ็นใบอีหยังมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เข้ามาเลยเนาะ
บ่มา จะเป็นอะไร
เออเป็นนี่ได้ได้สะอันคนผู้
บ่ได้ บ่มาดอก
ที่เป็นผัวเพิ่นบ่ได้มาใกล้เลยบ่
บ่มาละยาแล้วบ่มาได้แล้วนั่นแหละ
อืมบ่ได้มาวนบ่บัดนี้
เออยามาแล้ว
สมอยเลยเนาะอืมพี่น้องเอ้ยเอ่อมีแต่คนเห็นใจเอื้อยว่าซั่นเนาะบ่ต้องเอาหรอกบ่ต้องคืนเด้อว่าซั่นเอ่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนตัวของซุมเจ้าเนาะ
โดยล่ะบ่มีแต่ฟังความคนอื่นแหละบ่เอาแล้ว
อ่านี่ให้คุยกันเอง อืม โดยอันมานั่งเฮียงแม่พี่ไว้ <laughs> เดี๋ยวเราเว้าถามแน่เนาะเฮือนเจ้านี่มีหยังแน่แล้วเบิดงบแล้วบ่อีล่ะ
ถามนี่ลูก
งบมีตั้งแต่วงกบ
มีแต่วงกบ
โดยก็ยังขาดหลาย
ยังหลายอย่างอยู่บัดนี้
มีวงกบ
ทั้งดินทั้งแห่ทั้งทรายนี่แหละเนาะ
โลแห่ทรายปูนแล้วก็เหล็ก
อืม
หลายอย่าง
เอ่อได้แต่วงกบช่วงตอนนี้เนาะ เออ <laughs> มงกบกับอันน่ะ
มาพี่
ดินบล็อกยังอยู่เนาะ
มันหาอายพี่แล้วดิ
อืม <laughs> เอ่อกินข้าวเที่ยงแล้วบ่กินกินแต่ข้าวเช้าบ่
กินแล้วล่ะ
กินเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เนาะตอนเที่ยงเนาะ
กินน้อยๆเดียวมีกินมีแล้วบุรหอแล้วก็แล้วนะ
เอ่อเพิ่นเจ็บคอบ่อีนางเพิ่นเป็นไปซัง กินยาแล้ว ยังอยู่บ่ต้องกินเด้อสมงหมูเด้อ เนาะให้แม่กินกับน้องซะ เนาะมันพิษได้หมงหมูค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย เอ่อเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้หน้าสิคืนมานี่เอ้ย
เออ
หน้างามๆของเจ้ามันสิคืนมานี่เนาะ
เออเนาะล่ะเนาะบ่ก็อดเอาล่ะบ่มีเงินเด้
อืม
สำซื้อแล้วซื้อก็น่าเป็นแสนนะ
อืม
ข้าวเดียว
โดย เอาอยู่ห่มอยู่เงาถ้านั่นก็เด้อซะเด้อ บ่ต้องอันนั้นเด้อ
เออบ่ว่าโอ้ยสิมีไผให้กินเนาะ
<laughs> ยังบ่ได้มาเนาะน้ำเนาะเบิ่งอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยเด้อ
ไผจะให้กินบ่เท่าจัน
เอ อเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งหั่นขึ้นสำรวจเบิ่งก่อนเฮือนซานของเรา เย็นจ้อยๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเตียงเอาหยังมานั่งอยู่พี่เด้อเอ้ยเด้อยามเว้นยามเวียงมันจังบ่ฮ้อน อยู่พุ่นมันฮ้อนได้อยู่
เคยอยู่ไปเลยเนาะแล้วใครห้ามไปนั่นมามาบา
<laughs> อืมเอาเตียงอันเตียงนั่งมานั่งอยู่พี่มันจังเย็น เอ่อลมพัดวีวีคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าดโต
ไปเนี่ยของคุณละ
โครงหลังโครงหลังคาเน้นนาถาวรพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ารวดเร็วว่องไว
ไม่ใช่ว่าเขา เขาหมอมาได้จ้ะนั่นเขาหมอบอก
เอ๊ะ เอ่ออันนี้เพิ่นกำลังโอ้ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง น้องส้ม น้องส้มโอ เอ่อเพิ่นก็ฮุบห่อมาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางเบาลุงเฮิมเพิ่นนำโตมามื้อนี้เดี๋ยวว่าจันสิเข้าไปเบิ่งอีกเนาะคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้มาดินมาแอนน้ำเอื้อยเบิ่งก่อนเอ่อมาพบเอื้อยเพิ่นหน้าเพิ่นโอ้ยว่าซั่นมุนเบิดหน้าจะดำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแพ้ <laughs> แพ้เครื่องสำอางเนาะพอดีเบิดพอดีน้อยล่ะ อันดินเนาะเอาเข้ามาพอดีเต็มพอดีเลย ปาดโธ่
ลุงเหิม
อ่า อ่าน้องเฮิมอยู่พูนพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> อ่าไปเบิ่งอยู่หันมาเบิ่งสำรวจเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเจ้าทางนี้ก่อนไปเนาะ อ่าหมักถั่วได้กินอยู่ว่าหมักถั่วนี่เหรอ
ถั่วบ่ยัง มีทำต้องพร้อมบ่จันแล้วของเฮา
จ้าเจ้าว่าพากันกินไปกินนะจัน
อืม
เกือบ
อ่า
มันมาก็แล้วฮะ
โอ้ ยังบ่ทันได้นั่นมีหมากอยู่นี่เนาะ นึกว่าจะได้กินเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
สงสารน้องแดดนะเออแดดก็ไปอยู่พุ่นเนาะอยู่พุ่น
เออนั่งห่มอยู่เงาก่อนอยู่ห่มอยู่เงาไปเนาะ
ได้จันบ่มันดอกเลยนะ
บ่ฟ้าวเฮ็ดหยังเด้อมันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่บ่เออเออ
โอ้ เออมันนั่นหมดแล้ว
บ่ให้อ้ายเบิ่งตัวนั้นก่อน
ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยนี่
บ่ได้นะจันได้ฮ้อนได้ล่ะ
อ้าโธ่ บ่อยู่ก็ย่าเอ้ยตอนเว้นแบบนี้
เออยายแล้วเอ่ยสิบ่อยู่ดอก
อ่าตอนเว้นนี่ผู้ไปนั่งอยู่พุ่นเด้อเอาเตียงอันนี้ อ่าย่อเอาเตียงนี่ไปนั่ง
แล้วเบาลี่ โจมไปเลยยังโจมมาพี่เบาลี่นั่นเราเห็นอะไรนั่นเหลือเกินน่ะ
อืม อื
โจมไปเมียนบ่เพิ่นโจมมาคือเก่าค่ะ
ม เอ่อ
มันเพิ่นยังคือบ่หาผู้ใหม่
ไอฮ้อนบุดบุดบุดพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นไม้ต้นตอกมันสิตายเบิดแล้วอันนี้
ละเออฮดขนาดฮดเลยนะฮะ
เอ่อ มะเขือบ่ลงมะเขือเนาะมะเขือมะแข้งมะอันนั้นพี่น้องเอ้ย
มันแก่เลยเด้ บ่เมียนเด้
อืม โดย <laughs> เป็นนี่ได้ข้าวน้ำยังอยู่บ่เอื้อยยังอยู่ในกินข้าวน้ำ
มุนนะมันมุนแหงอะไรฮะ
ข้าวบ่
จะคือจะคือกระปายเนี่ยนะ
โอ
สอบหนึ่งกินยากนะจัน
้ เออเพิ่นอันมันเป็นแบบเพิ่นสีแบบมันมุนบ่
เออมุนมาเลยแหละเออแบบแง่ๆฮะ
เออ <laughs>
ยัง
เพิ่นอันสร้างเพิ่นมานอนจักคืนก็
ยังเออนั่นนี่ฮะคืนอันนี้เขาหากนมาเมื่อเช้าเนี่ยได้เนี่ยฮะ
อืม
เช้านี้ก็แก่มา
ทางบ่าวเสียงเพิ่น อ่าเสียมาเฮ็ดเฮือนน้องดิงดิงบ่
เออ
น่าสิแม่นเนาะ
ปุ่นได้เห็นเพิ่นแหลไปปุ่นได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยโอ้ทีมงานพ่อตาเพิ่นก็งานหลายเนาะช่วงนี้ก็ได้เนาะ
อืม เพิ่นก็พาเคียงอยู่เด้อเพิ่นน่ะ
เอ
เด้อ
อ <laughs> เอาเอาเอาซะพี่น้องเอ้ยคอยให้จังหน่อยก็เห็นหลังคงหลังคาเลยเนาะเอ้ยเนาะงามแหละพี่น้องเอ้ยถือว่า
เด้อแล้วก็จังแล้วก็หนองมัน
ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
อย่าพาว่าวนะ
<laughs>
พาเห็นขึ้นก็นั่นน่ะจ้ะ
อืมอ่าปู่พี่น้องเอ้ยเห็น ตรงยงอยู่ยังบ่เคย
มันยังขึ้นเนื้อแต่ก็มันสิได้ขึ้นง่ายบ่เนาะ
อืม เอาพี่น้องเอ้ยค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละเนาะได้ใบได้ได้ออกใบได้ได้พี่น้องเอ้ย เออถือว่ารวดเร็วว่องไวอยู่ได้เฮือนเรานี่ก็ได้เนาะ จวดแป๊บเดียวมาบัดนี้เห็นเป็นลังเลยพี่น้องเอ้ยทรงไปทรงแบบใดเด้นี่พี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
มันปุ่มๆบ่หาจัดบ่ได้
เออแบบสามสามตลบ สามสามแสกพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
สามแสนจ้ะจัน
สามแสกให้ก็สิบินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทรงโมเดิร์นอยู่ อ่าคือบ่าวลงเทิมเพิ่นได้แบบมาทางใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะก็เน้นๆทั้งลุ่มมันพี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่างาม คักอยู่ว่าซั่น อ่า เข้ามาเยี่ยมมายามเอื้อยเพ็ญเพิ่นเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆแดดร้อนๆพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ แปลกดีแปลกดีพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ <laughs> เออ ฮะไปทางใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคืออะไรไข่ย่อย เนาะ อันนี้ก็โหลดจุดมานี่เป็นห้องน้ำ พี่น้องเอ้ย อ่าห้องน้ำห้องท่า อ่า งามอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
มันโยมมันแบบมันลุดนะจัน
อืม
แบบนี้นะน้อง
เพิ่นก็เลยใส่อันนี้ใส่เนาะ
ซ้ายนี่นะมันกระเด้นออกห่า
อ๋อแปลว่าเวลาเปิดนั่นบ่
โดยเนาะอืมมันกระเด้นออก
โอ้มันต้องมีตัวล็อกนั่นเนาะ อ่าสายมันถึงอยู่บ่เอ่ยผู้เพื่อนผู้
ถึงมาเลยถึง
โอ้ แห้งอยู่บ่น้ำเพิ่นเป่งจวดโดได้นี่เนาะเป่งมึงอยู่หะเอ้ย
มันได้เลย
<laughs> เอ โอ้เพิ่นได้ไดไม้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แห้งได้เหิม
โอ้ว่าลุง
เหิมมา สามมือหน้า
ปาโท
สามมือไม่ได้หันอันนั้นได้จันเด้อ
อืม
หน้าแห้งนะจ๊ะ
ฮึบ
เด้อ
ปาโท
แห้ง
พี่
แห้ง
โอ้โทแห้งแท้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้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 มันสิรุดแบบนี้เนาะ ถอดออกก่อนเอ้ยเออโอ้เอาอันไอ้หยังมัดเอาเด้อหยังกระติ้วเอานางยางมัดเอาเอ่อซบเข้าไปเอาเอาอันนั้นมาเคียนเอ่อเอายางรถนะมามัดไว้จังซั่นมันกระดุดคือเก่าอันนี้เนาะอืมเอ้ย
มันเบานะมัดให้ก็มาแรง
โดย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 หาอันนางนางยางมามัดเอาพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แบบนี้มันมันหลุดเนาะ <laughs> เฮ้ยฮ้อนเอ้ยนั่งพักผ่อนก่อนเนาะบ่เฮ็ดหยังก็อย่าเด้อบ่พาวก็อย่าอันนั้นของเฮาฮะ
ไปดอกค้ำๆเลยจังเด็ดนะ
อืมจูดคู่คู่มือบ่อันนี้ก็ได้
ไปโดนละได้สามมือละ
เอ้ยโดยคือสิใหม่เบิดแล้วเนาะ
ไม่ไม่ได้มืออื่นสะอื่นเอ้ยสะมันเลย
อืม
ละแรงมาได้ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนอบอ้าวขนาดเนาะ
บ่ได้บุญงใจหน้าให้กับเองเขียว
เออ
มันแรงเยอะ
กินน้ำหลายๆเด้อเนาะน้ำนี่เจ้าไปซื้อเอาในไสเอ้ยนี่
เพิ่นไม่ซื้อมา
โอ้เพิ่นมีไปซื้อเอาอยู่ในห้างเพิ่นพุ่นบ่
โดยเนาะกระตุกกระตุกเอง
เป็นเป็นตุกใหญ่ๆโลดเนาะอืม
มดมดอีกเพิ่นมาไปซื้อเอง
<laughs> มาแล้วจนตกใจพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเอื้อยเพิ่น
เนาะมันดังเนาะล่ะเนาะโอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ให้เอื้อยเพิ่นจะว่าเพิ่นมีวิธีรักษาให้เจ้าเด้เนาะเออมันแบบมันใหม่เนาะแบบใส่ครีมพิษอันนี้
เออฮ้อนเด้เนาะมันฮ้อนเด้แต่เก่าเออ
เจ้าทิ่มเจ้าทิ่มแล้วเด้อเอ้ยเด้ออันนั้นเด้อบ่ใส่เด้อ
ถิ่มโอ้
บ่ได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ยังมือยังงามกว่า
อืม
ตายสบเป็นอันนี้ลักอายไผมาบงจุวัยรุ่นจับจ้ามามันเต็มเลยเนาะวานน่ะ
<laughs>
อัดเนี่ย
อัดไว้
ลักอาย
<laughs> เออเอาเอาอันหยุดซะก่อนตัวนี้เนาะบ่ต้องมันบ่ถึกหน้าเพิ่นแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย
เด้อ ยาแล้ว ทิ้งแล้ว เอ้ยเคยซื้อมาแต่ลักแปดนะวังหันจะนาจะขาวนะ
อืม
เคย
มองนึงนี่หน้าขาวงามแล้วบัดตัวนี้ใส่ตัวนี้โดดมันเป็นครีมครีมมาเป็นภาษาจีนเนาะเออมันเป็นครีมอันครีมปรุงอันนี้พี่น้องครีมปรุงเนี่ยเฮ็ดให้หน้าเสียเนาะเออระมัดระวังให้หน้าเปื่อยให้กระเต็กได้เอ้ยเนาะ
บ่ได้เออเปลี่ยนใหม่นะ
<laughs> เออบ่มีคนมักเด้
<laughs>
<laughs>
เพียงข้าเป็นงามนะคนนาเป็นดำตายแล้ว
อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางเอื้อยเพิ่นพักพื้นอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังซื้ออันโตน้ำเบาเตียงเพิ่นนั่นน้ำเมน้องบิวลี่เพิ่นน่ะงามตัวน่ะ
เออ เออ
แต่ว่ามันอยากแพงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเออบ่ต้องใส่หยังเลยนะช่วงนี้มันให้พักพื้นก่อนเนาะ
โดยละ
<laughs>
โอ้นาได้บักงามๆแล้วนะจัน
อืมหน้างามๆเสียเบิดแล้ว
อ่อนๆเลยนุ่มๆโอ้ยอ่อน
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเนาะเอ่อเดี๋ยวมันแดดอ่อนๆก่อนสิมาดินน้ำไหม้เด้อจักสิเว้าหยังเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้มันร้อนขนาดเนาะ
<laughs> บ่ได้มาบ่ได้มาไก่กระเดิงนะเนาะ
<laughs> เออ เนาะจักมื้อเลยก่อนนี่
โอ้ล่ะได้เล็บเป็นขีดปลายแล้วน่าจะบ่ได้มาเนาะ
มันจะเข้าสองทิศพุ่นแหละเนาะ
โดยเนาะ
เออพากันลงไปปากเซ
เออโอ้
ไปดินปากเซแล้วก็ขึ้นไปเซโปนอีก
อย่าไปไกลเด้อน้องอยู่กันไกล
บ่ได้เข้ามา มาบ่จนเห็นหลังเฮือนจนแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
โดนเติบเนาะ
อืมโดนโดนโดนเติบโดนเติบเอาจังซั่นอ่าพาตาดำเพิ่นไปส้นห่มก่อนเด้ออันลูกมานำมื้อนี้กับเมียอยู่รถพู
โดยโดยโดย เออ
อืมเพิ่นบุลงมาเลยมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยทางนั้นเด้อลาก่อนเด้อเอ้ยเด้อเดี๋ยวมาดินน้ำใหม่เด้อ เอออันเดี๋ยวอันสิมาซื้อทานน้ำไปเลย บ่ได้ดอกอันสิให้มันฮอดสามสิบในช่วงสิเหิงอยู่ <laughs>
เทื่อละเทื่อละเทื่อละ
อืม
สิบห้าสอบเนาะไม่บอกจาน
อืมแม่น
เทื่อละสิบห้าสิบห้าเนาะ
แล้วก็ เอ่อเพราะว่าเพิ่นก็หมุนไปนำแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
บัตรเติมเงินน้องเด้
อืม
เดี๋ยวก็จะขายไป
ขายเอาขาย
บ่ได้บัตรนี่จะบ่ขายได้ไม่ได้สิบห้าสอบก่อน
<laughs>
ยังอยู่ใส่
เออไล่สิบห้าเลยนะน้องสิมาเอาเด้อ
โดยเนาะ
อืมเป็น
งามอยู่แหละผ่านเอื้อยกว่า
งามงามงามพี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่อยากให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดหนักปานใด นอกกระบาบเราหน้าเรามุ่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยตากแดดตากนายบัดไปทาครีม โอ้มันก็ใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ บ่าวจันก็มาร่วม ยินดีและดีใจนำลาวพี่น้องเอ้ยได้เฮือนป้าหลังใหม่หลังงามเลยเนาะ อ่า คักพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังนี้ ก็สะอาดหูสะอาดตาอยู่เป็นทรงแบบใหม่เลยเนาะ อ่าเคยเห็นอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นทรงโมเดิร์นคือกันแต่ว่าเฮ็ดเป็นสามแสกสามตลบเนาะ เฮ็ดอ่าตรงยงอยู่พี่น้องเฮ็ดมีปีกสองข้าง <laughs> เอ่อแปลกหูแปลกตาเนาะเอา ก็บ่สำคัญดอกหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ส่วนหลักๆก็คือ เป็นห้องเป็นอิหยังพี่แหละเนาะเพิ่นสิกั้นห้องจังห้องจังห้อง แล้วก็มีหยังแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันสิ สอบถามทางลุงเพิ่มอีกเนาะว่า มีหยังพี่น้องเอ้ยมีหยังซอยเดือหยังได้แน่เนาะ ก็รอลุ้นรอเบิ่งไผก็อยากเห็นเรามีเฮือนมีซานว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเป็นเคสที่โดนนานสำหรับเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้ตั้งแต่ ว่าเตียงเข้าหาแรกๆสองปีสี่สามปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อมาฮอดบ้าน เป็นการหายโศกแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็ได้เนาะมีเฮือนมีซาน จากที่หนึ่งว่าซั่นซะ เนาะดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอาโอเคมื้อหน้ามื้อไหนสิเข้ามาอัปเดตให้ใหม่มื้อนี้ไปแล้วพี่น้องฮ้อนหลายโอ้ยอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าจังหวัดใดก็ฮ้อนแบบซี่อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเนาะอยู่พี่ฮ้อนหลาย โอ้ยใบไม้ใบตอกตายไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออป้าโตเนาะหาส้นโฮมส้นเงาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำหลายๆรักษาสุขภาพน้ำเนาะ ไป